เฮโยสวัสดีพวกผม CraterM นะครับ ก็วันนี้ จะมา แนะนำทีมศาสตร์พิษสำหรับมือใหม่เนาะ โดยการจัดทีมมันไม่มีผิดมีถูกครับ อยู่ที่ว่าใครจะชอบแบบไหนเนาะ โอเค อันนี้ผม เป็นแค่ แนวทางแล้วกัน ใช้คำว่าแนวทางเนาะ โอเค มาเริ่มเลยกันครับ เพื่อไม่ให้ไม่ให้เป็นการเสียเวลา ตำแหน่งหนึ่ง สองผมใช้เป็นแท้งเนาะ ตำแหน่งสาม ห้า หก เป็น support สี่นี่ก็กึ่งกึ่ง support นะครับฟินิก เจ็ดกับแปดเป็น damage เนาะโอเค ไปดู skill กันเลยครับ ตัวแรกเป็นลอยนะครับผม ใส่เป็น rune เลือดเนาะ เพราะว่าจะทำความเสียหายได้ตามเลือดของตัวเอง ถัดมาเป็นคุ้น เป็นแท้งเหมือนกันนะ ใส่เป็น rune เลือด หรือใครจะใส่เป็น rune ป้องกันก็ได้เหมือนกัน เพราะว่ามันมี buff เพิ่ม def กับภูมิคุ้มกันอยู่แล้ว ผมเลยไม่ใส่เป็น เป็น rune ป้องกันเนาะ ส่วนใครไม่ชอบแท้งสองตัวนี้ก็มีแท้งตัวอื่นให้เลือกครับ ไม่ว่าจะเป็น หมี หรือจะเป็นเอ่อ นี่ก็ได้ลิเทสลิเทสก็แท้งดีเหมือนกันนะ หรือจะเป็นด้วง ด้วงก็แท้งดี แต่ที่ผมแนะนำสองตัวนี้ สองตัวเนี้ยคุ้นกับลอยเนี่ย เพราะว่ามันเป็นตัวธรรมดาเนาะหาง่าย ถัดมาตัวที่สามเป็นเบอร์นาร์ดครับไว้เร่งเกจเนาะใส่เป็น rune เลือดหรือจะใส่เป็น rune ลดค่า mana ก็ได้ เหมือนกันเนาะ โอเคตัวที่สี่ขาดไม่ได้ ไว้สาดพิษครับฟินิกซ์เรานั่นเอง โดยฟินิกซ์จะมี buff เปลวเพลิงอมตะนะ เปลวเพลิงอมตะนี่อีกฝ่ายต้องล้างสองครั้งถึงจะหาย ถ้าล้างครั้งแรกจะไม่หายนะครับผม ล้างนี่คือล้างสถานะนะ โอเค rune เป็น rune แม่นยำเนาะเพราะเราตั้งใจให้ศาสตร์ติดง่ายๆเนาะใครทำแม่นยำได้เท่าไหร่ก็ใส่ไปเลยครับ ส่วนหิน skill อยากแนะนำให้มีหินเขียวก่อนก็เอามาใส่ทีมเนาะเพราะไม่งั้นค่าไล่หกมันจะเยอะมาก ประมาณนั้น มาดูแถวหลังครับ แถวหลังมีเมเคเน่นะ เอาไว้ล้างสถานะนะ rune ใส่เป็นลดค่า mana เนาะ แล้วก็เฉลี่ย เอช พี ได้ ถัดมาเป็นเบลาเดียน เอาไว้ combo กับมิเคเน่ครับ เสกฟื้นฟูต่อเนื่องเนาะ พอเราแชร์เลือดเสร็จก็เสกฟื้นฟูต่อเนื่อง rune ใส่เป็น rune ภูมิคุ้มกันนะครับ ไปกันสถานะ ตัวที่เจ็ด ถัดมาเป็นบาริต้าครับ rune แม่นยำเหมือนกันเนาะ ตัวนี้ไว้เสก damage ต่อเนื่องเลย หิน skill ก็เป็นหินขาว ถ้ามีนะ ไม่มีก็ใส่อย่างอื่นก็ได้เหมือนกันเนาะ แต่หินขาวจะดีกว่าเพราะว่า เออเพิ่มความแม่นยำ แต่หินม่วงก็จะยิ่งได้ damage ที่ดีขึ้น ตัวสุดท้ายเป็น ฟิเลียนหรือ ฮาร์ปี้เราเองเนาะใส่เป็น rune โจมตีนะครับ หิน skill เป็นหินเขียว หรือว่าใส่อะไรก็ได้เท่าที่มี ทำไมผมถึงใส่ ฟิเลียมา เพราะว่าทีมเราจะขาด damage เป็นเป้าไป ก็เลยใส่ฟิเลีย อ่าหลายคนคงถามว่า ทำไมถึงไม่ใส่ ชีล่า เพราะชีล่าเป็นตัวตำนานครับ ผมเลยไม่แนะนำเนาะ ชีล่ามันดีตรงไหน มันสามารถล้าง ให้ปลดเอฟเฟกต์ทุกอย่างได้ แต่ว่าถ้าเราสาดพิษไปแล้วอีกฝั่งกำลังจะล้างเนี่ย เรากดซีล่าได้เลยเหมือนกันเนาะ จะทำให้เขาโดน damage เต็มๆ คาถาก็ต้องมีแน่นอนครับ เสกพิษเนาะ transfer แล้วก็ล้าง buff ต่างๆ โอเคก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปลองกันเลยแล้วกันเนาะ เหมือนเดิมครับ ผมจะลองกับ bot พอ เพราะว่า ทีมมัน เลเวลค่อนข้างน้อยครับ แค่นี้ผมก็ปวดหัวกับ rank จะตายแล้วเนี่ย พอเจอแต่ละคนนี่แบบปีศาจ โอเค ทีมเขา ไม่เป็นไรนะ เราเล่นตามแผนไป ลด def ไปก่อน สวยลด def ติด ตัวที่น่ารำคาญของเขาก็คือคุณนะครับ เพราะว่า เออสาพิษของเราส่วนมากจะเป็น ธาตุไฟ โดนจังหวะนี้ ฮิวไปก่อนไหมเราไม่ต้องฮิว เอ้า น้องบอล โอเคกลางปีกต่อ เจออย่าง โอ้ย โอเค ปกติถ้าฟินิกซ์ขึ้นมือเราจะได้เลือดนะครับ แต่เมื่อกี้โดน เอ่อ ชื่ออะไรนะ บาริต้า ไอเนี่ย จำชื่อไม่ได้ นั่นแหละ มันทำให้ buff ติดตัวเราใช้งานไม่ได้เนาะ ทำให้ฟินิกซ์ไอขึ้นเครื่องหมายอะไรเนี่ย โอเคสาพิษไปก่อน โอเค เขาฮิวเนาะครับ ผมขอแชร์เลือดแล้วกัน ตัวแทงมันจะตาย แล้วก็ฮิวต่อเลย ป๊าบ สดชื่น อันนี้ที่ผมมี buff ภูมิกันเพราะว่ามิเคเน่ผมมีหินเขียวเนาะ กลางปีกต่อ พยายามอย่าให้ buff ปีกขาดนะครับ โอเค นี่เมื่อกี้จังหวะที่ฟินิกซ์ขึ้นมือ ผมได้เลือดคืนมาเนาะ โอเคเซฟินิกซ์ต่อ เห็นไหมแถวหลังเขาโดนเพลิงเผาไหม้อู้อย่างนี้ติดเยอะถือว่าคุ้มนะ อ่า ติดเครื่องหมายอะไรอีกแล้ว ทำให้ buff ติดตัวไม่ทำงานเนาะ โอเคลด def ไปเผาต่อ โอเค อันนี้แม่นยำผมยังไม่เยอะเท่าไหร่ บางทีมันก็ติดบ้างไม่ติดบ้าง จังหวะนี้ถ้าเราพอใจเราก็ค่อยเล่น เราแชร์เลือดไปก่อนครับ ไม่ต้องรีบนะ เพราะการที่เราอัดแต่ damage เข้าไปเรื่อยๆ มันก็ไม่ทำให้ชนะเนาะ บางทีปล่อยเขาไหลตายบ้างก็ได้นี่ อย่างนี้เขาไหลตายเนาะ โอเค จังหวะนี้เราแช่แข็งก็ได้ครับ เพราะว่า เขาเหลือแต่แถวหลังเนาะสาดพิษไปต่อ เหลือตัวเดียวละ ชนะแน่นอนครับ โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าใครชอบก็จัดได้เลย หรือถ้าใครไม่ชอบยังไงก็ปรับเปลี่ยนได้นะครับแค่ไกด์เป็นแนวทาง หรือว่า ถ้ายังไม่ถูกใจอีกก็มาดูในแนะนำคอมโบได้เนาะจะอยู่ใน quest แล้วก็มาที่ภารกิจนะครับ นี่ เขามีแนะนำอยู่ว่า เอ่อตัวอะไรไปกับตัวอะไรมีรายละเอียดบอกนะครับผมประมาณนั้นเนาะ โอเค มา อันนี้ก็เทศกาลชมดอกไม้เนาะครบ ห้าสิบวันแล้วอันใหม่มาอีกแล้ว ก็จะได้ หินตำนานอีกก้อนหนึ่งนั่นเอง โอเควันนี้แหละผมจะมาระเบิดหินตำนานก้อนนี้แหละ <coughs> ครบรอบหนึ่งปีเนาะแต่ก่อนหน้านั้นผมขอไป เปิดไอ้สมุดคัดสรรนี่ก่อน โดยตัวตำนานที่ผมเลือกก็จะมีมังกร มี ลืมชื่อน้องอ่ะ เอ่อน้องชื่ออะไรนะ อ่าลืมชื่อน้องอันนั้นแหละน้องหมีก็ได้ <laughs> แล้วก็เอเลนอร์ โอเคตัวม่วงนะครับมีชิเก้มีด้วงแล้วก็มีเลเน่เนาะ ส่วนหินตำนานที่อยากได้ก็จะมี โพไซดอน มีมูชู แล้วก็มีชิเก้เนาะโอเคคร่าวๆประมาณนี้ โอเคไปกันเลยแล้วเนาะ แต่รอจังหวะก่อน ถ้าไปทีละห้าจะกดได้แค่สี่ครั้งดังนั้นไปทีละหนึ่งก่อน ชิวๆไปก่อน ม่วง มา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 สแกนแลบคือด้วงอ่ะ โดน nerf มาแล้วรู้สึกแบบตัวมันบางลงเยอะเลยครับจาก ฟื้นฟู mana สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือฟื้นฟู mana แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำให้แบบด้วงมันแทงไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอ้ม่วงครับ แต่ผมก็ไม่มีตัวจะมาเปลี่ยนเนาะเพราะมันไม่ได้ปั้นแทงตัวอื่นเลยเนื่องจากด้วงมีหินทอง ไอ้ชิเก้มา โอเคจะได้ปั้นให้มันเวลสิบห้าทีตีคนอื่นไม่ตาย ไปครับ ม่วงอีกแล้วเฮ้ย ไม่ถูกต้องแล้วนะ ม่วงสามใบติด อ่า ทีนี้ไปแบบเร็วๆเลยแล้วกันเพื่อไม่ไม่โอ้ห้าใบเลยนี่ ได้อยู่ไปครับ หิน skill หน่อยดิเออ มา เขาบอกกี่เปอร์เซ็นต์นะ ห้าเปอร์เซ็นต์ป่ะ ไปครับ ทองทองทอง ม่วงซ้ำอีกเฮือ กี่เปอร์เซ็นต์นะ ขอดูก่อน จำไม่ได้แล้ว ถึงจะเปิดบ่อยก็เถอะ แต่ผมก็จำไม่ได้ อัตรา summon เกรดตำนาน ฮีโร่คาถา เอ๊ะ อัตราหิน เกรด skill เกรดตำนาน ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า อ๋อ ถูกแล้ว โอเค ก็คือออกหิน skill ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใน ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นก็ไปเลือกเอาอีกทีนึงว่าจะได้ ศูนย์จุดห้า หรือว่าจะได้ สี่จุดห้า ก็รวมๆแล้วก็คือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อะ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ไม่ออกให้หน่อย เฮ้ย ตัวอะไร อ่า น้อง นิกกี้ เออ เห็นหน้าน้องแล้วนึกออก <laughs> นิกกี้นี่ผมก็อย่างที่ผมบอกไปพูดไปในคลิปที่แล้วเนาะ เจอกับพวก เออ ใส่ภูมิต้านทานไว้เยอะแถวหลัง ก็เลยแบบ นิกกี้สาดอะไรไม่ได้ โอ้โห เห็น skill มาหน่อยก็ไม่ได้ โอเค เอเลนอร์ เฮ้ย เอเลนสองตัว ชิเก้ โอ้ สวย เอากดผิด ฟันไปที ต้องมาแล้วแหละหินทองอะ จังหวะเนี้ย เลขสิบไปครับ อ๋อ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นตัวเลือกเหรอ โอ้ ดีดีดี แล้วเลือกใครล่ะ อืม อยากปั้นมังกรนะ แต่เอาที่ได้ใช้ก่อน จะใช้เอาเอเลนอร์ไปก่อน เฮ้ย แต่จริงๆ ถ้าเอามังกรแล้วไปเลือกข้างนอกอีก เออว่ะ เออ เดี๋ยวไม่ทันละ เลือกไปแล้ว เอาไปครับ เฮ้ย หิน skill โอเค เขาบอกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ใบนี้จะออกเป็นสีทอง คุณเชื่อ สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ไหม ผมว่าผมเชื่อ เราจังหวะที่การมันเรืองแสง ไหลลงล่างแล้วมันหยุดตรงกลางพอดี อุ้ย อ้อยเลยไปนิดนึง ทองมาดิ ทองมาดิ อ้าย ม่วงอีกอะ ซ้ำอีกแล้ว เออ ไปครับ โอเค โอเค ได้ตัวตำนานก็ดี ได้ตัวตำนานก็ดี เออ โอ้ เอเลนอร์มาเต็ม โอเค อ้าว ชิเก้ไปต่อ เอาให้เวลสิบห้าไปเลย นะ หนึ่งตัว หนึ่งตัว โอ้โห ไปครับ ม่วงอีกแล้ว หนึ่งเดือน เออระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนนะครับ คุณคุณจะเก็บไอ้คัมภีร์ม่วงได้ประมาณยี่สิบเล่ม ก็ถ้าห้าเดือนก็จะได้ร้อยเล่ม หรือไว้เก็บไว้สักห้าเดือนแล้วค่อยมาเปิดทีเดียว ไม่เอานานไป แค่ทุกวันนี้ก็ตีคนแทบไม่เข้าแล้วเนี่ย ต้องทำทีมเพิ่ม โอเค จง เราเคยเปิดได้แล้ว แล้วมันก็ต้องมาอีกรอบสิวะ เออ ขอหินทองเพิ่มอีกสักสองเม็ดได้ไหม ขอสองเม็ดแหละคลิปเนี้ย ไม่ไม่ขอเยอะ แต่ขอสองเม็ด เอาไปรัวเลย แต่มีหลายๆสำนักก็บอกว่าการรัวมันไม่ดี ใช่ แม้แต่ผมเองผมก็จะบอกว่าการรัวเปิดกาชาอะไรพวกนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราต้องลีลา อันนี้ก็เพิ่งเปิดไปเนาะ ยังไม่ครบ แต่ว่าเขาเพิ่งรีซีซั่นไปก็เลยได้มาประมาณเก้าร้อย ไปครับ เออ เกลืออีกแล้วจ้ะ อ๋อ เออ ใช่ใช่ เห็นสมุดแล้วนึกออก นี่ ไม่รู้ใครเห็นหรือยังนะ นี่ ในร้านค้าสมาพันธ์มีให้ซื้อแล้วครับ แต่ราคาก็สูงอยู่ ซื้อเลย เดี๋ยวเราจะไปเปิดห้าครั้งสุดท้ายเนาะ เอ นี่ไหนวะ อยู่ทั่วไป ผนึกกำลัง เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เหรียญตาผู้ชนะ เออ เอาเหรียญตาผู้ชนะซื้อกันโอเค โอเค ห้าครั้งสุดท้าย หินสกิลจงมาบังเกิด ไปครับ หินเกรด อัปเกรด ระดับตำนาน ปั๊บ เออเหอะ ไม่มีให้ลุ้นเลยเว้ย เอเนอสองมังกร คือไม่มีให้ลุ้นเลย ไป จบแล้วคลิปนี้ โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไร ไปไป นี่เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูเลย ตั้งแต่เขาปรับ เออเขาเรียกนะ เมแกนกับด้วงมา ผมก็เลยเอาเมแกนออก แล้วมาดูทีมผม แพ้รัวๆ แพ้ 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 คือแพ้ยับมากอะ แต่อีกฝั่งก็ตัวค่อนข้างโหดแหละ เขาบวกสามสิบอะไรอย่างงี้ ก็ได้แต่ปลอบใจตัวเอง นั่นแหละครับ โอเค มาถึงไฮไลท์ละ ชิเก้จะอยู่ในนี้ไหม ชิเก้มันต้องอยู่ในนี้แล้วแหละ เอานะครับ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ ชิเก้ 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 โหแซ่ คือเนี่ย โอ้ย เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมไม่อยากได้มากที่สุด โอ้ย เจ็บช้ำเครื่องโกรธโทษฉันใหญ่ เมื่อโจมตีด้วย Burning Whip มีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จำนวนครั้งในการโจมตีจะเพิ่มขึ้น สอง ครั้ง ปกติฟาด สาม ครั้งเป็นฟาด ห้า ครั้ง อาจจะดีก็ได้นะ เอาไปคอมโบกับมังกร เออว่ะ น่าสน แต่ก็ต้องลองปั้นดูอะ โอเค งั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วย ถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามไว้ใต้คลิปเลย หรือใครมีวิธีการจัดทีมแบบใหม่ มาแนะนำผมได้ เหมือนกันนะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบาย